พลังแห่งการพัก เคยไหมเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่กับการทำงาน แต่ผลลัพธ์กลับได้น้อยกว่าที่ควรเป็น ทั้งขนาดคุณภาพและปริมาณ ต่างจากที่เราเคยทำได้ราวฟ้ากับเหว เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับคนขยันที่มุ่งมั่นแบบฉันเนี่ย ตามมาครับ คลิปนี้มีคำตอบ ในโลกแห่งการทำงาน หลายคนมักเข้าใจว่าการขยันทุ่มเททำงานอย่างหนัก คือตัวแปรสำคัญทำให้งานดีมีคุณภาพ และสามารถผลิตผลงานออกมาได้เยอะ รวมถึงรางวัลตอบแทนเป็นเงินก้อนโต ซึ่งได้มาจากการทุ่มเทเรี่ยวแรงหักโหม บางคนทำแบบเอาเป็นเอาตาย หามรุ่งหามค่ำราวกับตัวเองเป็นหุ่นยนต์ ไม่จำเป็นต้องหยุดพักผ่อนคลาย เคยได้ยินคำนี้ไหม พฤติกรรมพยากรณ์ การกระทำของเรานั่นแหละ คือหมอดูผู้ทำนายชะตากรรมตัวเองได้แม่นยำที่สุด ใครทำงานด้วยท่าทีแบบนี้ เตรียมแพ็คกระเป๋าบอกลาพักร้อนแบบยาวๆไว้เลย หากยังนึกภาพไม่ออก ก็ให้นึกถึงสตีฟ จ็อบส์กับตำนานการทำงานของเขาที่ต้องแลกมาด้วยโรคมะเร็ง อย่าลืมว่าสิ่งใดก็ตาม ถ้าเราใช้ไปโดยไม่หยุดพัก เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็จะชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้อีกต่อไป ลองนึกภาพมีดเล่มหนึ่งที่คมกริบ แต่เมื่อถูกใช้มากเข้า ความคมย่อมหมดไป ก็อย่างที่รู้กันอยู่ มีดทื่อจะตัดจะฟันอะไรก็ไม่เข้า และก็ไม่มีประโยชน์ที่จะฝืนใช้ต่อไปแบบนั้น ทางออกก็คือ หินลับมีด ใช่ครับนำมีดทื่อเล่มนั้นมาลับคมใหม่สักพัก รับรองว่าพักเดียวเท่านั้นแหละ มีดทื่อเล่มนั้นก็จะกลับมาคมกริบใช้งานได้ดีดังเดิม เหมือนที่อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของอเมริกากล่าวไว้ แต่ข้าพเจ้ามีเวลา 6 ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการลับคมขวาน เรื่องงานก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้คมสติปัญญา ในการวางแผนบริหารจัดการ เช่น ผู้บริหาร ศิลปิน นักออกแบบ นักโฆษณา หรือนักอะไรก็แล้วแต่ อย่ามัวแต่ตัดต้นไม้แห่งความสำเร็จกันอย่างเดียว โดยไม่หยุดพักลับคมขวาน ดังตัวอย่างจากนิทานชวนอ่านเรื่องต่อไปนี้ กาลครั้งนั้นมีคนตัดฟืนผู้หนึ่ง ค้นพบตัวเองว่าเป็นคนชอบตัดต้นไม้ และถนัด <laughs> เรื่องตัดต้นไม้ที่สุด เขาจึงไปทำงานในโรงไม้ด้วยค่าจ้างเป็นเงินก้อนโต เขาตื่นเต้นมากและตั้งใจจะทำงานอย่างแข็งขัน เริ่มงานวันแรก เขาไปรายงานตัวกับหัวหน้า หัวหน้ามอบขวานให้ พร้อมมอบหมายพื้นที่ป่าให้รับผิดชอบ ด้วยความขยัน คนตัดฟืนรีบรุดเข้าไปในป่าอย่างกระตือรือร้น เขาตัดต้นไม้ได้ 18 ต้นภายในวันเดียว เขาตัดต้นไม้ได้ 18 ต้นภายในวันเดียว สุดยอด เสียงหัวหน้าเอ่ย ทำให้ได้เรื่อยๆอย่างนี้นะ ด้วยความฮึกเหิม คนตัดฟืนจึงคิดในใจ จะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นในวันถัดไป วันรุ่งขึ้นเขาตื่นก่อนใคร รีบมุ่งไปยังป่าทันที แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร เขาก็ตัดต้นไม้ได้แค่ 15 ต้น เราคงเหนื่อยเกินไป เขาพูดกับตัวเอง วันนั้นเขาจึงเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ รุ่งเช้าเขาตื่นมาด้วยความมั่นใจว่าจะต้องทำลายสถิติของตัวเองให้ได้ แต่อนิจจาวันนั้นทั้งวันเขาตัดต้นไม้ได้ไม่ถึงครึ่งของจำนวนที่ตั้งใจ วันถัดไปเขาตัดได้7ต้น หลังจากนั้นก็5ต้น และวันสุดท้ายเขาใช้เวลาตลอดทั้งบ่ายเพื่อตัดต้นไม้ต้นที่2ตลอดเวลาเขารู้สึกไม่สบายใจ กลัวว่าหัวหน้าจะตำหนิ จึงตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้หัวหน้าฟัง พร้อมกับยืนยันว่าเขาได้พยายามอย่างสุดกำลังแล้ว หัวหน้าฟังแล้วจึงถามว่า ลับคมขวานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ลับคมขวานหรือครับ โอ้ยผมไม่มีเวลาหรอกเพราะมัวแต่ตัดต้นไม้อยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าประสิทธิภาพในการทำงานนั้นไม่ใช่แค่เรื่องความขยันเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงการหยุดพัก ชีวิตที่เปี่ยมศักยภาพมีความหมายอย่างแท้จริง มันต้องสมดุล รู้จังหวะในการขยันและพัก ไม่ใช่คนบ้างานทำอย่างเดียวตะพึดไม่รู้จังหวะในการพัก เหมือนคนตัดต้นไม้ในนิทาน ปัญหาที่ทำให้การตัดต้นไม้ของเขาไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาไม่รู้จักหยุดพักเพื่อลับคมขวาน ถ้าเขายอมเสียเวลาสักนิดเพื่อลับคมขวาน เขาก็จะตัดต้นไม้ได้มากขึ้น สมองคนเราก็เหมือนกัน เวลาใช้ความคิดมากๆทำงานมากๆ ก็จะเหนื่อยและเฉื่อยชา คมความคิดมันจะทื่อเหมือนขวานหมดคม ดังนั้นการหยุดพักผ่อนคลายปล่อยวางหน้าที่การงานเสียบ้าง จึงเป็นทางออกที่ดี เพราะเป็นการให้รางวัลตอบแทนตัวเองที่ดีต่อสุขภาพ เหมือนที่หลวงพ่อชาสุภัทโทสอนไว้ หยุดวุ่นมันจึงว่าง เป็นการเว้นว่างจากอัตตาตัวตนและหน้าที่การงาน ส่วนคำว่าลับคม ในที่นี้หมายถึงลับคมความคิด คมสติปัญญา ทั้งในระดับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ให้กลับมาว่องไวปราดเปรียว เหมือนคมมีดหรือคมขวาน ฟันแทงทะลุทะลวงเกราะปราการแห่งอวิชชาความไม่รู้ เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงที่พักสงบผ่อนคลายนี่แหละ เป็นไคลแม็กซ์ทำให้เกิดปัญญา เหมือนที่อะคิมิดิสปราชญ์ชาวตะวันตกเรียกว่ายูเรกา คือภาวะปิ๊งแวบที่จู่ๆก็รู้ขึ้นมา อย่าลืมว่าความสงบผ่อนคลาย เป็นองค์ธรรมสำคัญหนึ่งในโพชฌงค์7ที่เรียกว่าปัสสัทธิ ซึ่งช่วยให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านอธิบายว่ากายปัสสัทธิก็มี จิตปัสสัทธิก็มี เหล่านี้เรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน สอดคล้องกับที่ดร.เดวิด ล็อก CEO ของบริษัท Result Coaching System ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาระดับโลก แนะนำว่าเราควรปล่อยให้จิตใต้สำนึกแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เพราะมันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าการมัวแต่นั่งกัดแทะปัญหานั้น ในขณะที่ความคิดอยู่ในระดับจิตสำนึก ดร.ล็อกได้ทำการวิจัยจากคนหลายพันคน พบว่าทางออกของวิธีแก้ปัญหาอันซับซ้อนของพวกเขาก็คือ จู่ๆมันก็เกิดรู้ขึ้นมาเอง บางคนคิดออกขณะนอนหลับ หรือตอนครึ่งหลับครึ่งตื่น ตอนออกกำลังกาย ตอนอาบน้ำ หรือขณะที่กำลังทำงานอดิเรกอยู่เพลินๆ เช่น ขณะถักนิตติ้ง ทำสวนปลูกต้นไม้ กำลังทำอาหาร หรือกำลังปัดกวาดเช็ดถู ตรงกับคำสอนทางพุทธศาสนาในมงคลสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนวัชชานิ กัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการกระทำที่ปราศจากโทษ จัดเป็นมงคลอันสูงสุด งานอดิเรกที่ทำเล่นๆ ทำไปแบบเพลินๆ โดยไม่คาดหวังว่าจะเอาอะไร งานแบบนี้แหละคือการกระทำที่ปราศจากโทษ งานที่ปราศจากโทษทำแล้วช่วยฟอกจิตใจของผู้กระทำให้สะอาดบริสุทธิ์ งานที่สะอาดบริสุทธิ์ก็คือ งานที่ทำโดยปราศจากกิเลสตัณหา ถือเอาประโยชน์เกื้อกูลและฉันทะเป็นหลักใจ งานแบบนี้ยิ่งทำยิ่งพาให้จิตใจสงบสุข ชุ่มเย็น เป็นบุญ เป็นกุศล รู้หรือไม่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ เจ้าพ่อแห่งวงการหุ้น มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งรวยติดอันดับ1ใน5ของโลกทุกปี เขาใช้เวลา 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เล่นเกมบริดจ์โดยมักจะเล่นกับบิลเกตและพอลอัลเลน นี่คืองานอดิเรกที่มหาเศรษฐีเขาเล่นกัน ที่สำคัญก็คือมันตรงกับผลการวิจัยที่ดร.ล็อกค้นพบดังนี้ ดูเหมือนปัญญาจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทจำนวนหนึ่ง ซึ่งพวกมันต้องการจิตใจที่เงียบสงบ ย้ำอีกครั้งว่าไอเดียดีๆ หรือการคิดแบบปิ๊งแวบไม่ต้องอาศัยความเพียรพยายามอะไร เพราะหากเราใส่ความพยายามเข้าไปมาก มันก็มีแนวโน้มว่าเรากำลังหมกมุ่นอยู่กับงานนั้นมากเกิน จึงอาจไม่ทันสังเกตวิธีแก้ไขปัญหาที่ซ่อนอยู่ในงาน กุญแจก็คือต้องปล่อยปัญหาออกไป เพื่อให้ทางแก้เข้ามาหาเราเอง นักแสดงตลกชื่อดังจอห์นคริสเปิดเผยว่า หากผมเขียนสคริปต์การแสดงไม่ได้ ตอนกลางคืนผมจะเข้านอนก่อน และพอตอนเช้าการเขียนสคริปต์ก็จะลื่นไหลทันที มีไอเดียดีๆพรั่งพรูออกมามากมาย เขาเล่าถึงตอนที่ทำสคริปต์หาย แล้วเขียนขึ้นใหม่จากความทรงจำก็พบว่าบทที่เขียนขึ้นใหม่นี้ดีกว่าอันแรกที่ทำหายไปด้วยซ้ำ เขาอธิบายว่าหลังจากที่ผมเขียนบทอันแรกเสร็จ จิตใต้สำนึกของผมยังคิดถึงมันต่อเนื่อง ดังนั้นผมจึงเริ่มเข้าใจว่ายังมีจิตใจอีกส่วนหนึ่งกำลังช่วยให้ผมเกิดความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น การหยุดพักหรือหันไปทำงานอดิเรกอย่างอื่น กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการปล่อยวางนั่นเอง มันคงตลกสิ้นดี หากเราปลูกเมล็ดพันธุ์ที่มีดอกสวยงาม ลงในกระถางที่เต็มไปด้วยวัชพืช ฉะนั้นเราจะต้องถอนรากวัชพืชออกให้หมด ก่อนที่พวกมันจะมาทำร้ายไม้ดอกของเราให้อับเฉา เช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในผลงานอันสร้างสรรค์ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ได้ ก็จำเป็นที่เราจะต้องโละทิ้งระบบแย่ๆ ไฟล์ขยะต่างๆ ที่ตกค้างมาจากผลงานในอดีต หากเป็นทางโลก การนำไปทิ้งอาจเป็นการไปเที่ยวพักผ่อน หย่อนใจ หรือหางานอดิเรกทำ แต่ในทางธรรม การทิ้งไฟล์ขยะออกไปจากจิตใจนี้ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เข้าวัดถือศีล เจริญสติ วิปัสสนากรรมฐาน เพราะศีล สมาธิ และปัญญา เป็นเครื่องฟอกจิตใจให้ขาวสะอาดดังเดิม จิตใจที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตื่นรู้เบิกบานนี่แหละ คือคมปัญญาอันประเสริฐสุด จำไว้ว่าความสุขสงบผ่อนคลายทำให้เกิดสมาธิ ผลผลิตของสมาธิทำให้เกิดความสุขสงบสันติและปัญญา ทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมว่า หินลับคมปัญญาที่ดีที่สุดของเราก็คือ ความสุขสงบผ่อนคลาย งานอดิเรก และสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เลือกเอาก็แล้วกันว่าท่านชอบแบบไหน สุดท้ายนี้ก่อนจากขอย้ำอีกครั้งว่า มีดหมดคมหรือขวานคมทื่อฟันไม่เข้า ต้องอาศัยหินลับมีดฉันใด ปัญหาที่แก้ไม่ตก คิดไม่ออกก็ต้องอาศัยการหยุดพัก เล่นสนุกผ่อนคลาย หรือหามาทำสิ่งอื่นที่ต่างออกไป อย่างการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานฉันนั้น